ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตัวเมอร์ วันนี้นะครับผมก็จะเอาตัวละครจากอีเวนต์ cover นะครับไอตัวนี้นะครับผม Lucky Speaker Man และก็น้อง Santa TV Man นะครับจะเอาไปลงในโหมด Easy นะครับผมใน map Toilet City นะอยากรู้ไหมครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ขอความร่วมมือคนดูทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้กับมหาเทพแบงค์แบงค์ด้วยละกันนะครับทุกคนถ้าทำครบแล้วเราไปเริ่มกันเลย Let's go โอเคครับทุกคนถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับผมในด่าน Toilet City นะครับผมและโหมด Easy เอาไป 2 ตัวพอนะครับผมมาลุ้นกันว่าจะผ่านหรือเปล่า โอเคครับทุกคนทีนี้เราก็กดเลือกเลย Easy เลย ก็กลัวที่ไหน <laughs> ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับผมตั้ง 20 wave นะครับเดี๋ยวเจอแก๊งผม Lucky Speaker Man ตัวแรกก็ลงไปเลยนะครับ177 เหรียญนะครับผมมา เอาไปเลยนะครับทุกคนลงไปเลยครับลงไปเลยอัพตันนี่ก็800นะทุกคนนะก็เดี๋ยวน่าจะไหวอยู่แหละคนดูคิดว่าเฮ้ยตัวโหลด cooldown อะไรอะ cooldown 1นะคนดู เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องมี2ตัวนะครับผมโอเคครับผมสบายแล้วลงไปเลยครับตัวนี้นะครับผมซานต้าแท้งไหมให้ซานต้าแท้งดีกว่าเนาะเจอพลัง cover ของผมไป เป็นยังไงล่ะ <laughs> อ่ะขออนุญาตวางซานต้าครับทุกคน wave 3นะครับผมไวมากชิลอยู่ครับเรายังชิลอยู่นะฮะเรายังชิลอยู่เดี๋ยววางซานต้าอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าเรายังไหวอยู่ครับผมโอเคนะครับผมมาทีนี้นะครับ wave ที่4แล้วครับรู้สึกว่ามันจะยากขึ้นนิดนึงนะครับเราจะอัพนะครับผมให้มันเป็นเลเวลที่2นะแต่ผมคิดว่ามันไม่น่ายากอ่ะผมลงอีกสักหนึ่งตัวดีกว่าระหว่างรอนะเรียบร้อยครับซานต้าผม อัพเลยดีกว่าอัพเลยเลเวล2อุ้ยยังไม่ทันเลเวล5แล้วอุ้ยตัวโหดมาขออนุญาตเพิ่มครับเป็นเลเวล2ครับ ชิลแล้วคนดู cooldown 0.5 มาครับมาเลยครับผมไม่กลัวครับหน้าไหนก็มาเลยครับเป็นเลเวล2นะครับจะได้เป็นเพื่อนกันเพราะว่าเราจะ wave 6แล้วมันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับอัพเลยครับผมแล้วผมก็อัพซานต้าต่อ แล้ว wave 6นะครับผมก็จะอัพซานต้าเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ยังชิลอยู่ยังชิลอยู่ มาครับ wave ที่7เป็นที่เรียบร้อยครับคนดูเราไม่กลัวครับเราอัพไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยหาทางออกนะครับผมยังไหวอยู่ครับผมจริงๆเราอัพได้เลยนะครับผมแต่เราไม่อัพครับเราจะต้องดูตรงนี้ก่อนโอ้ย 60% เองนะครับอัพไปเลยครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมหาเทพแบงค์แบงค์ได้เปิดร้านผ่อนตัวละครต้องขอบอกคนดูก่อนเลยนะครับว่าเป็นร้านแรกแห่งประเทศไทยเลย หรือที่แรกในประเทศไทยเลยนะครับ ที่รับผ่อนตัวละครใน map Toilet Tower Defense นะครับผมแล้วก็มีผ่อนเพชรผ่อนไอเทมในเกมด้วยนะครับ และก็ผ่อน Robux ใครสนใจเข้าไปติดต่อได้ที่เพจมหาเทพแบงค์แบงค์เลยนะครับ ผมจะลงรายละเอียดไว้ในนั้นเลยนะครับมีผ่อนไปใช้ไปแล้วก็ผ่อนครบรับของแต่ในส่วนนี้นะครับมหาเทพแบงค์แบงค์แนะนำเป็นผ่อนไปใช้ไปเลยดีกว่านะครับ จะได้ตัวละครไปเล่นด้วย แล้วก็ผ่อนไปด้วยเล่นไปด้วย โคตรจะตึงเลยนะครับทุกคนนะ Wallet ก็สามารถผ่อนได้เริ่มต้นแค่ 10 บาทเองอะครับคนดู เป็นยังไงกันครับผมน่าสนใจใช่ไหมล่ะ อย่าลืมไปทักในเพจมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับผม แต่ถามว่าตัวละครตัวเดียวก็เอาอยู่นะคุณดูนะ มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผม ในโหมด Easy นะครับ เราก็ฟาร์มได้แบบสบายๆ ชิลละ wave 15แล้วครับผมบอสเริ่มมาละ ตัวใหญ่เริ่มมาละ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ เราก็ฟาร์มซานต้าอีกละกันนะครับ อีกสัก3ตัวละครเลยเป็นไง แล้วค่อยขายทีเดียวได้ไหม เรียบร้อยผมอัพไปที่เรียบร้อยทีนี้นะครับผมน่าจะ wave 10เอ้ย เมื่อกี้ตัวเร็วมานะครับ ตัวเร็วมา โอ้โหก็ยังไม่ผ่านด่านของผมไปนะครับ โอเคครับ2ตัวละครนี้จะ wave 20แล้วนะครับ เราจะชนะแล้ว โอเค wave 18เป็นที่เรียบร้อยอัพนะครับทุกคนนะฮะโอเคครับแล้วทีนี้เราก็สามารถอัพซานต้าได้ตันนะคุณดูเพราะว่านะครับเรายังไหวอยู่นะครับทุกคนตัวเร็วๆมาก็หายหมดนะครับ เพราะว่า Lucky Speaker Man ของเราเนี่ย damage 800 cooldown 0.4 ซึ่ง 1 วิอ่ะ เราก็ตี 1,600 แล้ว นะครับทุกคนเอา wave 19นะครับเราอัพซานต้าตันครับเป็นที่เรียบร้อยครับคนดูนะฮะทีนี้เราก็จะลงแล้วหลายๆตัวแล้วทีนี้นะครับ โอ้โห แป๊บเดียวหายไปกับตาครับคนดู จบเกมภายใน 7 นาที เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการเอาตัว Lucky Speaker Man มาลงในโหมด Easy ในด่าน Toilet City โอ้โห เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะครับทุกคนนะ ถ้าอยากดูตัวละครอะไรอีกนะครับ ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ หรือมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับคุณดูนะ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วย ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ให้พี่ด้วยและกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หรือ EP หน้านะสำหรับวันนี้มหาเทพแม็กต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ได้เวลาคามุยบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ